สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาส่งเคาน์เตอร์เตาให้กับลูกค้ากันค่ะลูกค้าท่านนี้ก็รับเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์กลาง
ลูก
เตาแก๊สหนึ่งหัว เตาถ่านหนึ่งหัวสีขาวค่ะ ทางร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วให้
ค่ะ
ให้เราเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวใช้งานพร้อมกันทีเดียวสองเตาได้ไม่เกิดอันตรายรุ่นนี้วางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
ใช้ และ
สี่สิบห้าด้านบนผนังมีพื้นที่วางเครื่องปรุงได้
ด้าน
สิบถึงยี่สิบ ขวดรุ่นนี้ลูกค้าจ่ายมาในราคาแค่
รุ่น
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามาก
บอก
คนงบน้อยอย่างเราก็จับต้องได้แน่นอน ใครที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะแต่งบ้าน
อยาก
แต่งสวน แต่งห้องครัว ที่นี่ครบจบแน่นอนภายในร้านยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
ภาย
หกสิบ แบบมีทั้งแบบใช้แก๊ส
มี
ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก
และ
ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะมีซิงค์ล้างจานให้เลือกด้วย
มี
มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุม ใครอยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน
ใคร
เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย
เพราะ
ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทางสินค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
ค่า สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะ บอกเลยว่าสินค้าร้านนี้สวยตรงปกแน่นอนอยากพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ไม่อยาก